สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับกลับมาพูดคุยเรื่องของตลาดซื้อขายไทยลีกซึ่งอาทิตย์ที่แล้วผมได้เล่าให้ฟังในวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์แต่ว่าสัปดาห์นี้ขอเปลี่ยนนะครับมาพูดคุยในวันพุธและก็วันเสาร์ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ในทุกสัปดาห์ฝากติดตามด้วยละกันครับเข้าเรื่องเลยครับเรื่องของเดียโก้หลุยส์ซานโตมีข่าวสารเพิ่มเติมมาบอกหลังจากที่พัวพันกับหลายสโมสรในไทยข่าวจริงบ้างข่าวปั้นบ้างก็แล้วแต่นะครับที่พวกเรานั้นจะวิเคราะห์กันเอาผมก็พยายามหาเหตุผลที่มันสามารถจับต้องได้วิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วเรื่องของเดียโก้หลุยส์ซานโตก็ยังคงมองเหมือนเดิมณวันนี้ 1% ครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากคลิปที่แล้วไม่มีเหตุผลใดที่เดียโก้จะย้ายมาเล่นในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้แต่เดือนธันวาคมอาจจะมีความเป็นไปได้เพราะฟุตบอลอะไรก็เกิดได้หมดถ้าเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าณวันนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งที่ยะโฮส่งสัญญาณให้เราได้เห็นก็คือว่าคลิปของสโมสรเขามีการปล่อยภาพเดียโก้หลุยส์ซานโตยิงประตูแสดงว่าข่าวสารที่บ้านเราที่มีการพูดคุยกันเรื่องของเดียโก้จะย้ายกลับมาเนี่ยมันคงไปถึงหูเขาแล้วจริงๆสโมสรก็เลยใช้โซเชียลมีเดียในการโต้กลับมาให้ได้เห็นนะครับว่าเขายังให้ความสำคัญกับกองหน้าบราซิลคนนี้และตัวของนักเตะเองก็มีการลงคลิปฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านดูแลร่างกายของตัวเองเพื่อเตรียมจะกลับมาแข่งขันอยู่ที่บ้านพักที่มาเลเซียครับและฟุตบอลเอ็มลีกอย่างที่เราทราบนะครับว่าเขาเตะกันแค่เลกเดียวครับเหมือนกับตัดโปรแกรมให้เหลือทีมละ11นัดแล้วเตะไปก่อนแล้ว4นัดเตะอีก7นัดก็จบฤดูกาลเดียโก้มีโอกาสอยู่ต่อสูงมากๆอยู่แล้วนะครับและถ้าเกิดว่าคุณจะไปซื้อเขาในช่วงตลาดซื้อขายรอบที่2ของบ้านเราช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมคุณต้องจ่ายเงินให้กับยะโฮซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วอายุการใช้งานของเดียโก้26พฤษภาคมอายุ33ก็คิดเอาเองแล้วกันว่าคุณซื้อเดียโก้มาในตอนนั้นคุณใช้งานเขาได้กี่ปีเดียโก้เองผมว่าน่าจะแขวนสตั๊ดกับยะโฮด้วยนะครับดังนั้นข่าวมโนทั้งหลายหรือว่าอะไรก็ตามที่พวกเราพูดคุยกันแล้วเนี่ยหลักการและเหตุผลต้องมาก่อนความรู้สึกนะครับกลับมาที่การวิเคราะห์โอกาสที่นักเตะต่างชาติจะมาเล่นในไทยลีกดีกว่าเพราะว่าล่าสุดในอีเมลของผมมีเพื่อนนักข่าวจากอุซเบกิสถานซึ่งเคยรู้จักกันคือผมเคยขอความช่วยเหลือเขาตอนที่ถามข้อมูลนักเตะอุซเบย์ที่เดินทางมาเล่นคิงส์คัพที่บ้านเราที่โคราชนะครับเมื่อปี 2015 ซึ่งโค้ชซิโก้เป็นกุนซืออยู่ก็เป็นเรื่องของข่าวแหละครับเรามีอะไรก็ถามเขาเขามีอะไรเขาก็ถามเราเขาก็ส่งข่าวถามมาว่านักเตะอุซเบย์คนนี้ครับมีโอกาสจะมาเล่นที่บุรีรัมย์จริงหรือเปล่าเราเองเนี่ยยังไม่รู้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องหาคำตอบกันอย่างน้อยวันนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีความคืบหน้าของสโมสรบุรีรัมย์ต้องรอให้เขาชัดเจนแล้วเขาแถลงข่าวชูเสื้อเองเราก็กลับมาวิเคราะห์กันต่อว่านักเตะคนนี้เป็นยังไงแต่ในเมื่อมีชื่อมาแล้วขอพูดถึงหน่อยแล้วกันนะครับว่าโอกาสมาเล่นที่บุรีรัมย์มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นจะใช่หรือไม่ใช่เอากองไว้ก่อนครับสีสันของตลาดซื้อขายนักเตะคือการวิเคราะห์โอกาสความเป็นไปได้ด้วยหลักการและเหตุผลกับข้อมูลที่เรามีผมเชื่อว่าถ้าเกิดคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปก็คงจะมีหลายคนเอาไปแชร์แล้วก็หาคำตอบเราช่วยกันเช็คดีกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วนักเตะอุซเบกิสถานคนที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังมีโอกาสจะมามากน้อยแค่ไหนแต่ก่อนที่จะพูดถึงนักเตะคนนี้ครับเราอยากจะพูดถึงนักเตะอุซเบกิสถานในไทยลีกหน่อยส่วนใหญ่มาแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่แล้วก็บุรีรัมย์เองเนี่ยเป็นคนเปิดตลาดนักเตะอุซเบกิสถานด้วยครับณวันนี้ถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์สนใจอยากได้นักเตะอุซเบอีเราลองย้อนไปดูกันหน่อยนะครับว่าประวัติศาสตร์นักเตะอุซเบกิสถานที่เดินทางมาเล่นไทยลีกมีใครกันบ้างครับเริ่มต้นปี 2012 นะครับ เป็น Buriram United ที่สร้างความฮือฮาด้วยการเซ็นสัญญาคว้าตัวอัสกายาดิเครอฟกองกลางชาวอุซเบกิสถานในวัย 32 ปี นี่เป็นนักเตะโควต้าเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร Buriram United เลยนะครับ แล้วก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเล่น AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มเกมแรกที่บุรีรัมย์นั้นสามารถเอาชนะคาชิวะเรโซได้ 3-2 โดยเขาเนี่ยยิงประตูให้ทีมขึ้นนำ 2-0 เป็นประตูปั่นไซด์โค้งสุดสวยเลยครับและทำให้ประตูนี้ของอัสกานั้นได้รับเลือกให้เป็นประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ด้วยนี่คืออีกหนึ่งมิดฟิลด์นะครับที่ย้ายมาจากทีมใหญ่อย่างบุญยอดกอซึ่งเป็นแชมป์ลีกของอุซเบกิสถานบุรีรัมย์นั้นทำดีลนี้ได้อย่างน่าสนใจครับเพราะว่าหลังจากคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลต่อมาอัสกาก็ถูกดึงมาเสริมทัพให้กับปราสาทสายฟ้าแต่สุดท้ายอยู่ได้แค่3เดือนเจ้าตัวต้องถูกยกเลิกสัญญาเพราะว่ามีปัญหาชีวิตส่วนตัวในเรื่องของครอบครัวมีโอกาสที่จะฟ้องหย่าร้างกับภรรยาทำให้ไม่มีสมาธิในการเล่นฟุตบอลเพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านด้วยครับทำให้ต้องแยกย้ายกันไปจากนั้นปีต่อมาคนที่2สำหรับนักเตะอุซเบกิสถานในบ้านเราคืออันวาราจาบอฟครับกองหน้าในวัย 24 ปีที่ย้ายมาจากบุญยอดกอเหมือนกันซึ่งตอนนั้นปราสาทสายฟ้านะครับก็เซ็นสัญญา 2 ปีนี่คือกองหน้าดีกรีทีมชาติอุซเบกิสถานด้วยครับแต่สุดท้ายก็อยู่กับปราสาทสายฟ้าได้เพียงแค่ 2 เดือนต้องถูกยกเลิกสัญญาอีกเพราะว่าอันวามีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วทีมเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานได้ถึงแม้ว่าจะลงเล่นในเกมลีกไปแล้วประมาณ 3-4 เกมนะครับแต่ก็ต้องถอดชื่อออกเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเสียโควต้าไฟฟรีๆก่อนหน้านั้นก็มีการส่งไปรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำให้อันวาราจาบอฟกลายเป็นผู้เล่นอุซเบกิสถานที่อยู่ในไทยลีกน้อยที่สุดเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นครับพูดถึงบุรีรัมย์ที่ผ่านมาดูไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับนักเตะจากอุซเบกิสถานก็จริงครับแต่ว่าปราสาทสายฟ้าเนี่ยมีความทรงจำที่ดีกับประเทศนี้มากครับเพราะว่าผลงานใน AFC Champions League ปี 2013 นั่นคือหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่ทำให้บุรีรัมย์นั้นประกาศศักดาให้หลายสโมสรในเอเชียได้รู้ว่านี่ไม่ใช่ทีมนอกสายตาจากประเทศไทยอีกแล้วนะครับซึ่งเกมในปีนั้นรอบ 16 ทีมบุรีรัมย์ต้องเจอกับทางบุญยอดกอดีกรีแชมป์ลีกของอุซเบกิสถานเกมแรกบุรีรัมย์สามารถเอาชนะได้ 2-1 โดยได้ประตูชัยจากลูกโหม่งของเอกชัยสำเรก่อนที่เกม 2 การบุกไปเยือนหลายคนคงคิดนะครับว่าบุญยอดกอต้องถล่มบุรีรัมย์แล้วก็สามารถแซงชนะผ่านเข้ารอบได้แน่แต่สุดท้ายแชมป์ซอกราวเนี่ยยันเสมอได้ 0-0 ครับผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกของสโมสรแล้วก็ยังไม่สามารถกลับไปยืนจุดนั้นได้เลยก่อนที่รอบ 8 ทีมจะพ่ายให้กับเอสเตกาวครับยอดทีมของอิหร่านด้วยสกอร์รวม 3-1 แต่นั่นคือประสบการณ์อันล้ำค่าของปราสาทสายฟ้าที่ทำให้ทุกวันนี้พวกเขานั้นก็พยายามจะเป็นทีมที่ยืนหนึ่งในวงการฟุตบอลไทยแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าอาเซียนให้ได้ครับสำหรับบุญยอดกอนั้นเคยมีริวาโดครับตำนานซ้ายทองคำทีมชาติบราซิลมาค้าแข้งอยู่ 3 ปีตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2010 แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดแบบไม่เคยพลาดเลยครับตลอด 3 ปีที่เขาเล่นให้กับบุญยอดกอผูกขาดมาตลอดในยุคนั้นถือว่าเป็นช่วงพีคของทีมบุญยอดกอเพราะว่าแชมป์ลีกรวมกัน 5 สมัยที่สโมสรได้ครั้งสุดท้ายคือปี 2013 ซึ่งเป็นปีที่พวกเขานั้นตกรอบถ้วยเอเชียด้วยน้ำมือของ Buriram United ซึ่งถูกมองว่าเป็นทีมนอกสายตาคุณลองดูภาพนะครับนี่คือความภูมิใจของคุณเนวินชิดชอบที่เราไม่เคยเห็นกันบ่อยๆกับความสะใจดีใจสุดชีวิตและก็ไม่เคยเห็นคุณเนวินกับคุณกรุณากอดกันแบบนี้ครับคุณกรุณาเนี่ยถึงกับทรุดลงไปกับพื้นหลังจากที่ทราบผลการแข่งขันเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดเกินเป้าหมายเกินฝันแต่ยี่ห้อของสโมสรบุรีรัมย์ในตอนนั้นต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าสื่อในเอเชียเนี่ยจับตามองอยู่แล้วแต่ผลงานมันยังไม่เป็นรูปธรรมและในที่สุดจุดพีคมันก็เกิดขึ้นในปี 2013 และสื่ออุซเบย์ก็ยังชื่นชมและไม่เคยลืมเหตุการณ์นั้นมาจนถึงวันนี้ซึ่งชื่อของสโมสร Buriram United นักข่าวของอุซเบย์รู้จักทีมนี้ดีครับยิ่งใหญ่แค่ไหนดูอีกภาพหนึ่งครับเกมที่ออกไปเยือนเอสเตกาวรอบ 8 ทีมสุดท้ายแม้ว่าจะตกรอบแต่ว่าก่อนเกมการแข่งขันสื่อของอิหร่านเนี่ยแปลกใจพอสมควรที่บุรีรัมย์นั้นสามารถผ่านมาถึงรอบนี้ด้วยการล้มตัวเต็งอย่างบุญยอดก่อได้ก็รุมสัมภาษณ์กันเป็นการยกใหญ่เลยนะครับส่วนคนที่ 3 ครับเกิดขึ้นในปี 2019 ปีที่แล้วครับนักเตะของประจวบ FC นั่นก็คืออัตยอมฟิลิโปเซียนครับกองหลังในวัย 30 ปีตอนนั้นนะครับที่ย้ายมาปิดจ็อบแข้งนอกของทางประจวบนะครับแล้วก็ชูเสื้อด้วยสัญญา 1 ปีนี่คือนักเตะที่เข้ามาแล้วเติมเต็มให้กับประจวบนะครับโดยยืนเซนเตอร์คู่กับทางอัตนันโอลาโฮวัชแล้วก็ทำให้ประจวบ FC หรือว่าต่อพิฆาตหักปากกาเซียนครับเอาชนะ Buriram United ในการแข่งขันฟุตบอลลีกครับหลังจากเสมอกันในเวลา 1-1 ช่วง 120 นาทีดวลจุดโทษกลายเป็นประจวบที่เอาชนะไปได้ครับและต่อมาในฤดูกาลนี้คนที่ 4 เป็นกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับที่สามารถคว้าตัวดาวเตะทีมชาติอุซเบกิสถานมาร่วมทัพได้ในตำแหน่งจอมทัพ number 10 ซาดอร์มีซาเยฟที่เล่นในทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นคนปั้นเกมครับปัจจุบันอายุ 29 ปี ย้ายมาจากโลโคโมทีฟทัชเคนทีมยักษ์ใหญ่ในบ้านเกิดซึ่งก็เคยคว้าแชมป์ลีกมาแล้วนะครับ2สมัยด้วยกันแล้วก็มีประสบการณ์ในการลงเล่น AFC Champions League ถึง 34 นัดส่วนผลงานในทีมชาติมิซาเยฟเนี่ยติดอุซเบกิสถานในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีแล้วก็ติดในรุ่น U23 ด้วยนะครับก่อนที่จะขึ้นชุดใหญ่แล้วก็ถูกเรียกไปติดทีมชาติเมื่อปี 2015 แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเขานั้นก็อาจจะหลุดจากทีมชาติไปนะครับสักระยะหนึ่งแล้ว ส่วนการลงเล่นในฟุตบอลไทยลีกก็ยังคงต้องปรับตัวแต่มีโอกาสส่งบอลเข้าประตูไปแล้วในเกมเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดเป็นบอลเล่นในจังหวะโต้กลับแต่สุดท้ายเช็ค VAR กลายเป็นว่าไม่ได้ประตู แต่จังหวะการจับบอลการยิงประตูหรือวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลก็ทำให้เราเชื่อมั่นว่าซาดอร์ มิซาเยฟน่าจะประสบความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลไทยลีกได้ไม่ยาก ส่วนคนล่าสุดที่มีข่าวส่งตรงมาจากเพื่อนนักข่าวที่อุซเบย์ของผมนั่นนะครับนั่นก็คืออัคบาร์ อิสมาตุลลาเยฟที่บุรีรัมย์น่าจะเสริมเข้ามาในโควต้าเอเชียแทนที่ของจองแจยองนักเตะเกาหลีใต้ที่ถูกยกเลิกสัญญาไปก่อนหน้านี้ครับคือตำแหน่งของทางอักบาร์เนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรับซึ่งตรงกับทางจองแจยองพอดีจริงไม่จริงก็คงต้องรอสโมสรบุรีรัมย์เขาลงข่าวทางการก่อนนะครับแต่น่าจะมีการเจรจากันจริงถ้าไม่มีมูลเนี่ยคงไม่มีข่าวหลุดออกมาดังนั้นครับเรามาทำความรู้จักกับเขาดีกว่าครับว่าผลงานและก็ชื่อเสียงเนี่ยมันสมเหตุสมผลพอที่จะทำให้แทนที่ของจองแจยองได้หรือเปล่าสำหรับอักบาในวัย 29 ปีนั้นเล่นมิดฟิลด์ตัวรับครับเคยอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่บ้านเกิดอย่างปักตะกออยู่ในชุดแชมป์ลีก 2 สมัยแล้วก็แชมป์บอลถ้วย 1 สมัยด้วยก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางเมตาลุกเบตาแบตในปี 2017 ถึงปัจจุบันโดยรับบทบาทกัปตันทีมแล้วก็ลงเล่นในลีกไปแล้วฤดูกาลล่าสุดใน 3 นัดลงตัวจริงทั้งหมดโดย 2 เกมหลังเนี่ยเล่นเต็มเกมด้วยและตอนนี้ทีมอยู่อันดับ 9 ของตารางผลงานชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนในทีมชาติครับล่าสุดเพิ่งจะได้กลับมาลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในเกมเปิดบ้านแพ้เบลารุสไป 0-1 ซึ่งในเกมนั้นครับไม่มีชื่อของซาดอร์ มิซาเยฟเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยซาดอร์ มิซาเยฟนั้นไม่มีชื่อติดทีมชาติมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วครับอีกหนึ่งคนที่เล่นตำแหน่งตัวรับและน่าสนใจผมแถมให้ดีกว่าครับคนนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่น่าสนใจครับนั่นก็คือโฟซิล มูซาเยฟครับกองกลางตัวรับในวัย 31 ของจูบิโลอิวาตะในญี่ปุ่นซึ่งติดทีมชาติอุซเบย์มากกว่าอักบาที่มีข่าวกับบุรีรัมย์ด้วยครับโดยอยู่ในชุดเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ UAE แต่ช่วงหลังเนี่ยไม่ถูกเรียกมาติดทีมชาติสักพักแล้วครับพูดถึงชีวิตของนักเตะอุซเบย์ที่หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ออกมาเล่นนอกประเทศเนี่ยก็เพราะว่าไม่ชอบการปรับตัวแต่ว่าผมไปดูนะครับวิถีชีวิตของคนอุซเบย์ที่นักท่องเที่ยวหรือว่าไกด์เนี่ยเขาเขียนลงในบล็อกส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบอกเลยนะครับว่าสภาพสังคมเศรษฐกิจสังคมคนรวยกับคนจนเนี่ยมันไม่ต่างกันมากนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศบ้านเกิดเนี่ยมันก็มีความสุขพื้นฐานของคนอุซเบย์เนี่ยเขาเป็นคนเรียบง่ายแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใสดังนั้นเนี่ยก็คล้ายๆกับคนไทยเรื่องของอาหารการกินของชาวอุซเบกเนื่องจากบ้านเมืองเขาเนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ก็คล้ายกับบ้านเราการเกษตรค่อนข้างดีวัตถุดิบในการทำอาหารเนี่ยมันก็เลยมีมากมายคือเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบเพื่อส่งออกมากกว่าที่จะนำเข้ามาครับขณะที่ข้อจำกัดเรื่องของภาษามันก็มีนะครับเพราะว่าภาษาราชการของทางอุซเบย์เนี่ยเขาจะใช้ภาษารัสเซียและก็ภาษาอุซเบกในการสื่อสารแต่ถ้ามองย้อนกลับมาที่บ้านเราส่วนใหญ่ครับนักฟุตบอลก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้ทุกคนดังนั้นจึงไม่ใช่ปัจจัยหลักแล้วครับที่ทำให้นักเตะส่วนใหญ่นั้นเขาไม่อยากออกมาเล่นนอกประเทศนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ที่มันลงตัวมากกว่าทำให้น้อยคนจริงๆนะครับที่จะมีนักเตะอุซเบกิสถานนานๆทีครับถึงจะออกมาเล่นนอกประเทศแต่ก็คงต้องลุ้นกันดูนะครับว่าพอมีข่าวแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยบุรีรัมย์เขาจะเปิดตัวนักเตะเมื่อไหร่หรือว่า นักเตะคนนี้อาจจะเป็นนักเตะที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าคุณรู้จักบุรีรัมย์ดี คุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ถึงแม้ว่าจะเดินทางมาถึงประเทศไทยชูเสื้อเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการอะไรก็เกิดขึ้นได้ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับนักเตะทั้งอย่างอันวาราจาบอฟหรือว่าอัสคายาดิเครอฟก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าพวกเขานั้นอยู่กับทีมได้ในระยะเวลาสั้นๆเพราะบุรีรัมย์จะเปลี่ยนนักเตะจนกว่าทีมจะลงตัวนี่แหละครับคือการทำงานของบุรีรัมย์สไตล์ที่เรานั้นจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะมีข่าวออกมามากน้อยแค่ไหนสุดท้ายข่าวจากสโมสรที่เป็นทางการเป็นใหญ่ที่สุดแต่นี่คือสีสันที่ผมอยากจะนำมาฝากกันในเมื่อเรามีข่าวมาจากต่างประเทศเราก็อยากจะเล่าให้ฟังด้วยหลักการและเหตุผลชื่อเสียงแล้วก็ดีกรีถ้าวัดกันจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะแทนจองแจยองไม่ได้แต่เชื่อเถอะครับนักฟุตบอลชื่อดังก็เอาชื่อมาทิ้งไทยลีกมากมายอยู่แล้วต้องลองดูครับว่าถ้ามาแล้วปรับตัวเข้ากับระบบทีมได้อย่างลงตัวบุรีรัมย์จะได้มิดฟิลด์สไตล์ box to box เหมือนที่โกซุนกีนั้นเคยมาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับบุรีรัมย์แล้วถึงแม้ว่าปัจจุบันบุรีรัมย์ยังหากองกลางแทนที่แบบโกซุนกีไม่ได้แต่การลองกลับมาใช้บริการนักเตะโควต้าเอเชียสัญชาติอุซเบกิสถานก็น่าจะเป็นสิ่งที่บุรีรัมย์นั้นท้าทายและอยากเอาชนะอดีตที่ผ่านมาหลังจากก่อนหน้านี้เคยเซ็นสัญญากับนักเตะชาวอุซเบกแล้วไม่ประสบความสำเร็จติดตามกันให้ดีนะครับหลังจากนี้ตลาดซื้อขายทีมใหญ่ๆโดยเฉพาะบุรีรัมย์นั้นจะมีความเข้มข้นขึ้นในทุกๆวันและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ3ช่องทางทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ IG พิมพ์ภาษาไทยคิดไซด์โค้งส่วน IG เนี่ยพิมพ์คำว่า Think Curve เดี๋ยวจะเจอนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคอนเทนต์ของเราในทุกช่องทางโดยเฉพาะ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคุณจะได้ทราบว่าเราลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่และพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับเรื่องต่อไปที่ผมนั้นจะเล่าให้ฟังในทุกๆวันแบบนี้สวัสดีครับ